ยังเหลืออีกคนนึงนี่
เข้ามา ไปไหนคนนึงไปไหนคนนึง
ไอรีมันเกาะอยู่หรือเปล่า ไอรีเกาะอยู่
ได้
เอ้า
จ๊ะเอ๋ทุกคนและนี่คือสติกเกอร์แพตตี้ วี สอง ลายใหม่แสนซนมากกว่าเดิม มีหลายท่ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบนี้กำมันแล้วนะ ราคามันมี สามสิบห้า บาทได้ไปกดเล่นตั้งสี่สิบ ตัว รอช้าอยู่ใหญ่ ซื้อเลย มันมีหลาย map มากเลยนะ เล่นหมดนี่ก็น่าจะเหนื่อยแล้ว ไม่น่าต้องให้คนอื่นมาเล่นด้วยแล้ว
เอ้ยลองลองลอง ลองลองลอง
เกมนี้
mission ของพวกเราคือต้องเอาชีวิตรอดอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
เกมนี้มันมีตัวให้เล่นตั้งยี่สิบสามสิบตัวป่ะ
ใช่แล้วแต่เราเลือกเล่นเลย
แล้วตกลงว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือเราเป็นศัตรูกัน
เฮ้ ย
เราเป็นศัตรูกันทั้งหมด
ไอรีนเกาตูดน่าเกลียด
เกาตูดแล้วมันทำไม
น่าเกลียดที่สุด
นี่
เหม็นมือเหม็นมือเหม็นมือเอ้ยเหม็นมือเหม็นมือ
เกาตูดแล้วทำไม
เลื่อนแล้วนะ
โอเคเลยนะ
เอาล่ะ ลุย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวอ๋อก็โอ้โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ต้องต่อยจนกว่าเราจะชนะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ขอบคุณ
เอาละครับฝ่ายซ้ายเอเวเลียต่อยไม่ยั้งแต่แพตตี้ไม่ยอมถึง
เอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยผม
เอ้ยระเบิดมันจะบึ้มปะเนี่ย
หล่นไป
อันนี้คือผมตายยัง
ยังไม่ตายกระโดดขึ้นมากด spacebar ขึ้นมา
ไม่ผมตายแล้วผมขยับไม่ได้ผมขยับไม่ได้
เก้งตายปะเนี่ยคลิกอะไรก็ไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ตายจริงตายจริงตายอย่างรวดเร็วอ๋อ
ทำไมทำไมแพทมีค้อนอ่ะขี้โกงอ่ะ
ก็มาพิสูจน์ศพได้ ลงมาสิ
นี่ไงก็ถือไปสิ
ลงมาหาเรา
ถือที่ไม้เบสบอลอ่ะเออนั่นแหละ
ลงมาดูว่าเราแกล้งตายจริงหรือเปล่าลงมาดูเลย
เอ้ ยถือแล้วใช้ยังไงอ่ะ
ลงมาดูเลย
หมุนไงหมุนไปเลย
หมุนเหรอหมุนยังไงอ่ะ
คลิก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  เออ
เอ๊ะ
เออ
แพทอาวุธเธอไม่เหลือแล้ว
เอาไปนะ หยุดนะ
หยุดเลยกระต่ายกระต่ายหมายจัน
เรามีกระทะ เรามีกระทะ ตาย ไอรีชนะเฉยเลยดู
เว้ยเว้ย
เพิ่งเริ่มโมเองอ่ะทุกคนก็
นี่เห็นไหมพอแบบ
ไอ้นี่เสร็จแล้วเหรอ
ได้ตังค์แล้วก็เหมือนได้
นี่แน่ ขอจิ้มตูดจิ้มตูด
เอาอุ้ยอุ้ยไอ้กดค้าง
กระโดดดีกว่าที่ที่
อ่ะ
กดค้าง
อันตรายคือที่ที่
ลงไปกันนั้นระวังหมอก
ใช่ไหม
ปลอดภัย
พิษนะ
จริงเหรอเฮ้ยเหม็น
อย่านะ
เอ๊ะ
จริงด้วย
ขอจิ้ม
เอ๊ะเอ๊
เหม็น
อ่ะ
ะ
ทำไมเมื่อกี้มันไม่มี
มีมัน
แพ้ทำไมเมื่อกี้มันไม่มี
มันมีหมอกพิษก็เอวาลงไปดมมาแล้วไง
ไอรีไอรีกำลังไอรีคิดถึงไอรีคิดถึง
อ้า ไอ้กันเนี่ย เอวามีอาวุธ
ไอรี ไปเร็ว
เราอยากโยนระเบิด
อัน
ลุกขึ้นมา
ลงไป
นี้
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอยากได้สี่บาท
อ้า หล่นแล้ว
สี่บาท
อ้า
เรียบร้อย
โอ้แล้วเราไม่ได้สักมงเลย
ลากเราลงไปอย่างนั้นเหรอคิดจะลากเราลงไปอย่างนั้นเหรอ
เราไม่ได้สักมงเลย
แต่แพทเป็นคนชวนแพทเป็นคนชวนพวกเรามาเล่นนะ
เออ อุตส่าห์ชวนเพราะมันน่ารักไง
ไม่นะอาวุธลงไปแล้วไม่เป็นไร
ไอรีน
ปอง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 
ไม่เป็นไร
การแข่งแบบเอ
ปองนี่นะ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 
โอ อี แต่ โอ้ทำไมมันหยิบยากจังวะ
นี่นะนี่นะเอวะเอวะเอวะ
ไม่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 มีอะไรไม่ไม่ไม่ต้องเรียกผมตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อน
เอวะ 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 อ้า อ้าว
ต่อยกันอาวุธมันอาวุธมัน
ไป นะ โดนลุมแล้วเนี่ยโอ้โห
นี่
บี
เออไอรีน
เหนื่อย
คิกเกอร์
เหนื่อย
ไอรีนกำลัง
ยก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 เอวะยก บายบาย
ต่อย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 
อ้า เฮ้ยไอริ
อย่า อย่า
นหยุดนะ
ทำไมแพททำไมทำไมแพททำไม
ตายห่าเลย
เมื่อกี้โยนเอวาลงไปเหรอไปเหรอขอบคุณมาก
ไอรินชนะอีกแล้ว อ้าวโดนลุมเหรอเนี่ย ต้องเรียกช่องแชทมาช่วยแล้วปะเนี่ยงง
ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ทำแทนเรา
ไอรีนไอรีนแปดหมื่น
จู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 ไอ้อยากกินอยากกินอันนั้น
sub แล้วใช่ไหม ไอรีนจะไปถึงแสน sub ไปกันไป เอา
อ้า ไม่เอา ช็อตเอง
แปดหมื่น sub
อะไรวะเนี่ย
ไอ้แปด
โอ้ยทำไมมันช็อตเองแล้ว
แปดหมื่น sub ไม่ค่อยดีใจอยากได้แปดร้อยบาท
ไปซะ ถึงเดินมาถึงแสน sub เลยชาตินี้เราจะไม่ได้เห็นแสน
อย่า
sub แน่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 
แปดหมื่น sub ก็ไม่ดีใจเท่าแปดพันบาท
หยุดหยุดครับ
แปดร้อยก็ได้
อ้าวหล่นไปแล้วเธอหล่นไปทำไมอะ
เฮ้ยเราหน้าตายเลยทำไงดีเราตายแล้วทุกคน
แพทจะไปช่วยแพทจะช่วยเอง แพทจะช่วยเองอย่านะ
โอ๊ยทำไมเรากิ้งลงไป
อย่า
ทำไม
ไป
ช็อตเราและแพตตี้ช็อตด้วยอะ
ก็เอาตัวมาติดกันนะไฟฟ้าเหมือนกันนะอ้า
โอ๊ยจะหยิบกระทะ
ไม่ให้หยิบ
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
จุกจัก
โอ๊ย
โอ๊ยอย่ายิงตูด
จุกจักจุกจัก
ทำไมมัน
นะ
จุกจัก
หยิบยากจังวะ
อย่ายิงตูด
จุกจัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่โอ๊ยเจ็บเจ็บ
ไม่ตายแล้ว
อย่าทำเรา
ไปดีกว่า
อย่าทำเราเลย
อืม
เราเจ็บ
อืม
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
อืม
อย่าใช้ความรุนแรงเลยไอรีนมีอะไรค่อยพูดค่อยจา
อืมแพทอืมโดน
ไอรีน มีอะไรค่อยพูดค่อยจาสินะขอกระทะในมือเธอหน่อยสิ เราเราขอ
ไออาวุธยิงไกลมันขี้โกงอ่ะ
อย่างใจเย็นเออ
อาวุธยิงไกลมันขี้โกงอ่ะ
หยิบยังไงวะ มันหยิบยังไงวะ
เฮ้ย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 หลุด
โอ๊ยตาย
ใช้
มือหลุดมือหลุดมือ
ใช้อาวุธยังไง
ช้ำเฮ้ยช้ำ
ใช้อาวุธ หมดสติ ช็อก
เลยไปอ้า
ตะเกียบเหรอตะเกียบเหรอตะเกียบเหรอ
ไม่เก็บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเหม็นเหม็นเหม็นทำไงอะ
เป็นต้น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 
โอ้มาโอ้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 นี่นี่นี่
เหม็นทำไงอะ ทำไงอะเหม็นอะ เหม็นอะ
นี่เออวงบีบวงบีบวงบีบ
ไปไหนอะ ไปไหนอะ อ๋อนี่คือวงบีบเหรอ
ใช
บี่บ
มีวงด้วย
เขาบอกเสียงเอวาดูหื่นมาก
โอ้ยใช้เวลาใน tutorial ไปตั้งเก้านาทีเหมือนจะคุ้มค่านะคะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
เหมือนจะคุ้มค่านะคะเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครเป็นคนบอกว่าเสียงเอวาหืดมากเอวากินน้ำอยู่เอวาทำน้ำหกเลย
เลื่อนแล้วนะ
อุ้ยเอวา
ชุดนอนนี่เปียกหมดแล้วเนี่ย
เราใช้แบบ เราใช้เวลาเล่น tutorial นานกว่าเอวาสามนาทีเราชนะตั้งสามทีแน่
หรอ อืม
มาอีก
ยินดีด้วยนะ
หรอ
แล้ว
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
หรอเฮ้ยไม้หน้าสาม
ฮ่าฮ่าจุกจัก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 
ซ้าย เนี่ยมันหยิบไม่ขึ้น
จุกจัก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 
โม้อ่ะอีตายอีกแล้วจะ
ทำไมมันแคบจังอะเราจะตกทะเลตายไหม
ใช่เราจะตกทะเลตายได้
เราค่อยพูด
น่ากลัว
ค่อย ค่อยพูดค่อยจากันนะ
ขึ้น ขึ้นเร็ว
เราเราค่อยพูดค่อยจากัน
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง
เกาะเรือเกาะเรือขึ้นกระโดดเรือขึ้น
เราอย่าใช้ความรุนแรง
เอาเกาะกระโดดกระโดดเกาะกระโดดเกาะ
ความรุนแรงต่อกันเลย
อ้าไปจมน้ำตาย
นะ
เอา
จู่
ไม่ชนะหรอกนะเพราะว่า
อ้าวอ้าวเหรอ
ยังเหลืออีกคนนึงนี่
ไปไหนคนนึงไปไหนคนนึง
ไอรีมันเกาะอยู่หรือเปล่า ไอรีเกาะอยู่
ได้
เอ้า ขำค้าง เราไม่ไหวเราเป็นกระต่ายว่ายน้ำไม่ได้
เอวาอยู่ไหน
เราว่ายน้ำไม่ได้
เอวาอยู่ไหน
ว้ายโอ้โหไอ้คุณ
อยู่ไหนเอวา
ในนรก
เขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ control มันคือตรงไหนวะเอ่อกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกอะโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป
โอ้ยขำค้างอ่ะค้าง
ขึ้นไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เด็กมันดิ้น
ไม่ยอม
มีคนดิ้นอ้าว
อย่า
เอวาอยู่ข้างหลังไอรีเอวาอยู่ข้างหลัง
อย่าอย่า อย่า รู้แล้ว
เอาเหรอ
ไม่รู้ เฮ้ยทำอะไรไว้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  ปล่อย ปล่อยเรา ปล่อยเรา
ไม่ได้จับ
ปล่อยเรานะเอวาเอวาอยู่ข้างบนเอวาอยู่ข้างบน อ้าลูกปิว
โอ้ยเหนื่อย
นี่แค่ด่านสองเองนะเหนื่อยแล้วเหรอ
มาสู้อะไรกันตรงนี้
เอวาเงียบไปแล้วอะเอวากั้นขำอยู่ หยิบโยนหยิบโยนลงไปเลย
ตรงนี้มันอันตราย ทำไมเราล่วงพร้อมกันแพทมันหนีกันแพทหนีกัน
ขออนุญาตหนีก่อนนะครับ จุ๊บ ยู
จะตาย
เอ้า น็อกด้วย what the fuck อ้าเรือ เอวาเสียงไปไหนเอวา ขอเสียงหน่อย
เออเอวาเสียงไปไหน
เอาเอาไม่ได้ยินผมเหรอ
เอวา
ไม่ได้ยินนะดิ
ใช่ไม่ได้ยินมาตั้งนาน
โอ้
ตอนนี้ได้ยินหรือยัง
ได้ยินแล้ว
หยิบไป
เวลาแล้ว
เออ
อย่านะอย่าเอออยู่
โอ้โห
อ้าวอีตัด
Let me in
เฮีย
แอนนา
เราเราเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
Will always love you
เราเราสานสัมพันธ์กันได้เรามีอะไรค่อยพูดค่อยจา
เฮีย
มีอะไร ใครพูดใครพูดอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย ช่วยด้วยกระต่ายว่ายน้ำไม่เป็น กระต่ายว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย
มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
ช่วยแล้ว เอวาล่ะเอวาล่ะเอวาล่ะ
ขึ้นมา เอวาตายไปแล้ว
ยังไม่ตาย
มันตายไปแล้วมันเป็นผีไปแล้ว
เอวายังไม่ตาย
ตายไปแล้ว
เอวายังไม่ตาย
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายใช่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 ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
ใช่ไม่มีทาง เอวายังไม่ตายหรอก ไปก่อนนะ
โอ้อู้อู้
ดู control สิ
เอวาโยนของแกล้งได้นะ
control move up move down
แมวคนนั้นก็พยายามอยู่อะ
ทำไมเราเงยแบบมึงเงยมองข้างบนไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ เอ้ยจริงด้วยโยนของได้จริงด้วย
เราอยากรู้ว่า
ใช่โยนของได้
เราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงกันข้างบนอ่ะมันเงย
แบบเนี้ยนะ
โอ๊
มองไม่ได้
ยเรามาโยนใส่ เรามาจบศึกนี้กันเถอะ
ไปเลย ไปเลยใครไปไปเลยไปเลยไปละ
เรามาจบศึกนี้กันเถอะไปด้วยข้างบนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ปีกันปีกันแล้วอ้า นี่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 
เอ้ยเอ้ย
ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ไปเลย เอวาหายไปแล้ว
เอวาหายไปแล้ว
เอวาเสียงหายไปแล้วด้วย ลงมาทำไมปีกัน มา
ผมผมพูดมาโดยตลอดแต่ว่าผมอาจจะกรี๊ดดังเกินไปหน่อย
อ๋อ Help
ไม่มีใครได้ยินเสียงผม
Help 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 Help
ทำไมเดี๋ยวมันปีนขึ้นเดี๋ยวมันปีนไม่ขึ้น
ว้ายลมพัดลมพัด
เอาลมเพ
ลมพัด
ลม
อ๋อจริงจริงนะ
โบกสะบัดพัดมาไวๆอ่ะ
ไม่โดน
อย่าอย่าอย่า
ไม่โดน
อย่าอย่า
อย่า อย่าอย่า
เป็นคนที่ตายก็สนุกดีเหมือนกันนะ
เออ เออ
เป็นคนที่ตายก็สนุกดีเหมือนกันนะ
เออ จะปุ๊บ
เล่นโคตรแม่นเลย
ให้จะ ให้จะปุ๊บ
อะไรไม่รู้ปีนก่อน
ให้จะ
อีกแล้วนะ
อย่าอย่า
อีกแล้วนะ
อย่าอย่า
อย่าอย่า
ว้
โอ้โห
เหมือนท่าไม้ตายอะไรสักอย่าง
า
มันจบละมันจบละ
บายบา
เออมันจบแล้วล่ะ
ย
คือทุกคนทุกคนได้ชนะกันอย่างน้อยแม่ครั้งก็สองครั้งส่วนเอวานี่ก็คือแบบว่ากินแบบไข่เน่าไปคนเดียว
ไม่นะ แล้วทำไมเอวายิ้มใส่ คือจริงๆอ่ะเอวาจะชนะแล้วไออันแรกอ่ะ
โอ้ ย
เออจะชนะแล้วแต่ว่าผีผลักไงผีผลัก
เย้ โดนลากลงทะเลเหรอ
ใช่ใช่โดนโดนนางพรายลากไป
มาถ่ายมาถ่ายรูปข้างหน้ากันมาถ่ายรูปข้างหน้ากัน
น้ำตาจะไหล
แย่งเฟรมซะหน่อยเดี๋ยวเซเลบริตี้ต้องอยู่หน้าอืมเซเลบ
เออแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เออ
บอกว่าแบ่งกันไงบอกว่าแบ่งกัน
ขอบคุณ
น่ะ
โอ้เราจะถ่ายรูปดีๆสักรูปไม่ได้หรอ